ขยี้อนิเมะขอเสนอศึกจักรพรรดิสวรรค์หรือหนึ่งในใต้หล้า ตอนที่สามสิบเก้าความคลั่งไคล้จากศึกปฏิยุทธ์อยู่ต่อราวหนึ่งเดือนก่อนเริ่มหายไปลำดับในทำเนียบมหาเทวะก็เริ่มคงตัวทั่วทั้งสำนักศึกษาเป่ยชางกลับสู่ความสงบ ในความสงบนั้นก็มีเรื่องที่กลายเป็นจุดสนใจของผู้คนให้ได้พูดกันอีกแล้วหนึ่งในนั้นคือการร่วมมือกันของเซินช่างเสริงกับรีเฉียนทงตั้งกลุ่มออกตามล่าสังหารมั่วหลงจื้อเรื่องนี้ทำให้เกิดความโกลาหลขึ้นในสำนักชื่อเสียงฉาวโฉดของมั่วหลงจื้อเป็นที่โจษจันกันไปทั่วว่ากันว่าเมื่อใดที่ศิษย์สำนักศึกษาเป่ยชางออกไปท่องยุทธภพแล้วเจอกับเขาพวกเขาส่วนใหญ่ถูกทรมานอย่างทารุณจนตายหรือไม่ก็ตายอย่างอนาถน่าสังเวชเรื่องนี้สร้างความเกลียดชังที่ไม่อาจยอมรับได้ในหมู่ศิษย์จำนวนมากทว่าแม้มั่วหลงจื้อจะป่าเถื่อนและโหดร้ายแต่พลังเขาแข็งแกร่งอย่างน่าเกรงขามในสำนักศึกษาเป่ยชางศิษย์ที่สามารถปะทะกับเขาได้คงมีแค่เซินช่างเสริงกรีเฉียนทงเท่านั้นเมื่อก่อนเซินช่างเสริงออกตามล่าเพียงคนเดียวแต่กลับมามือเปล่าทุกครั้งครั้งนี้เขาร่วมมือกับรีเฉียนทงเห็นชัดว่าพวกเขาตัดสินใจจะกำจัดพิษร้ายของสำนักศึกษาเป่ยชางให้จงได้ลำดับหนึ่งและลำดับสองของทำเนียบมหาเทวะร่วมมือกัน สิ่งนี้ควรค่าแก่การเฝ้าดูทว่านี่เป็นเรื่องจนปัญญาสำหรับคนจำนวนมากที่ไม่อาจติดตามทั้งสองออกไปได้ทำได้เพียงรอคอยฟังข่าวอยู่เงียบๆในสำนักเท่านั้นทุกคนเชื่อว่าเซินช่างเสริงกับรีเชียนทงคู่หูที่น่าทึ่งและสมบูรณ์แบบนี้จะไม่กลับมามือเปล่าแน่นอนทว่าเห็นได้ชัดว่าข่าวประเภทนี้คงไม่เกิดขึ้นเร็วๆนี้ดังนั้นประมาณสิบวันหลังจากเซินช่างเสริงกรีเฉียนทงออกจากสำนักความคลั่งไคล้เรื่องนี้ก็เริ่มซาลง อย่างไรก็ตามหลังจากเรื่องนี้ยังมีเรื่องหนึ่งที่ทำลายความสงบสุขในสำนัก ทุกคนรู้ดีว่ามีสำนักมากมายในมหาพันภพถึงแม้ว่าภาคเบญจภาคีจะมีชื่อเสียงมากแต่ก็ไม่ได้หมายความว่าไม่มีสำนักอื่นที่มีพลังเทียบเท่ากับยอดสำนักทั้งห้านั้นมีสำนักแข็งแกร่งบางแห่งที่มีพลังไม่อ่อนไปกว่าภาคเบญจภาคีทว่าชื่อเสียงและเกียรติยศพวกเขาด้อยกว่า เมื่อคนอื่นพูดเกี่ยวกับสำนักศึกษาภาคเบญจภาคีจึงเป็นที่จดจำของผู้คนได้อย่างง่ายดาย ด้วยเหตุนี้จึงกระตุ้นสำนักที่แข็งแกร่งเหล่านี้แทบไม่ต้องสงสัยเลยพวกเขามีคุณสมบัติท้าทายภาคเบญจภาคีเพียงแต่ขาดชื่อเสียงและศักดิ์ศรีเท่านั้น พวกเขาคิดหาวิธีหลายรูปแบบและค้นหาอัจฉริยะทั่วทุกที่ส่งเสริมชื่อเสียงให้สำนักเพื่ออัจฉริยะเหล่านี้ให้เป็นที่รู้จักไปทั่วโดยปกติชื่อเสียงและเกียรติยศเช่นนี้มักจะตกอยู่กับภาคเบญจภาคี ดังนั้นเรื่องนี้จึงเป็นที่มาของงานประลองระหว่างสำนักพูดง่ายๆก็คือหลังจากผ่านไปช่วงเวลาหนึ่งก็จะมีสำนักแข็งแกร่งบางสำนักนำสมาชิกมาเยี่ยมเยือนภาคเบญจภาคีในรูปแบบกระชับมิตรมองดูมีอัธยาศัยดีทว่ากับแฝงความตั้งใจในการแข่งขันและยั่วยุด้วยเรื่องส่วนตัว แม้ว่าทั้งห้ายอดสำนักจะเข้าใจแจ่มแจ้งเกี่ยวกับเรื่องสิ่งที่เรียกว่ากระชับมิตร พวกเขาก็ไม่มีเจตนาจะปฏิเสธ เหตุผลของฝ่ายตรงข้ามฟังดูสูงส่งและมีเกียรติในฐานะเป็นห้ายอดสำนัก ชื่อเสียงและเกียรติของพวกเขาเป็นเดิมพันเสมอ ดังนั้นพวกเขาจึงไม่มีเหตุผลที่ต้องปฏิเสธ หลังจากผ่านศึกปฏิยุทธ์มากว่าหนึ่งเดือน สำนักศึกษาเปยชางก็ยินดีต้อนรับการกระชับมิตร เรื่องนี้ทำให้ความสุขสงบของสำนักศึกษาเปยชางถูกก่อกวนไม่หยุดหย่อนอีกครั้ง ศิษย์ที่มีความโดดเด่นบางคนเริ่มเตรียมการเพื่อเผยความสามารถในการประลองระหว่างสำนัก พวกเขาต้องการทำให้คนเหล่านั้นรู้ว่าคุณภาพของสำนักศึกษาเปยชางไม่ใช่สิ่งที่สำนักไหนๆจะสามารถเทียบกันได้ การเป็นหนึ่งในห้ายอดสำนักเป็นธรรมดาที่พวกเขาจะมีความยิ่งทะนง บางทีพวกเขาอาจดูธรรมดาในสำนักศึกษาเปยชาง แต่ไม่ว่าอย่างไร พวกเขาฝ่าฟันความยากลำบากเพื่อให้สามารถเข้ามาเป็นศิษย์ของสำนักศึกษาเปยชาง นี่เป็นเรื่องที่ดึงความทะนงของพวกเขาออกมา ดังนั้นงานประลองระหว่างสำนักนี้ เป็นสิ่งที่ศิษย์จำนวนมากในสำนักศึกษาเปยชาง ตั้งหน้าตั้งตารออย่างไม่เร่งร้อนเมื่อมาถึง ในปีนั้นสำนักที่มาประลองกับสำนักศึกษาเปยชาง ก็คือสำนักศึกษาไทติ่ง ซึ่งเป็นสำนักศึกษาแข็งแกร่งที่ตั้งอยู่ในทวีปไทติ่ง ว่ากันว่าชื่อเสียงเกียรติยศของทวีปไทติ่งนั้นด้อยกว่าทวีปเปยชาง ทว่าการประเมินสำนักที่ได้ชื่อในทวีปนั้น จากการมีชื่อเสียงด้อยกว่านับว่าเป็นเรื่องโง่เขลาไม่น้อย ในช่วงเวลานี้ศิษย์ในสำนักศึกษาเปยชางทุกคนให้ความสนใจกับเรื่องนี้ ระดับความสนใจพวกเขามียิ่งกว่าศึกปฏิยุทธ์ด้วยซ้ำไป สุดท้ายไม่ว่าจะเกิดการเปลี่ยนแปลงขึ้น เนื่องจากศึกปฏิยุทธ์จอมยุทธที่โดดเด่นที่สุดยังคงเป็นศิษย์จากสำนักศึกษาเปยชางของพวกเขา แต่การประลองระหว่างสำนัก ถ้าพวกเขาพ่ายแพ้ ก็จะทำลายชื่อเสียงเกียรติยศของสำนักศึกษาเปยชางไปด้วย การแพ้ยกเดียว ก็ทำให้สีหน้าเหล่าบรรดาศิษย์พี่ศิษย์น้องเปลี่ยนไป ในเวลานี้ศิษย์ทุกคนจึงร่วมมือร่วมแรงกันเป็นพิเศษ ไม่ว่าจะเกิดความขัดแย้งกันขนาดไหน พวกเขาต้องรับมือกับงานประลองนี้ ก่อนสะสางเรื่องของตนเองเป็นอันดับต่อไป ไม่อย่างนั้น พวกเขาจะกลายเป็นที่รังเกียจของทุกคน ผลก็คือการประลองเป็นไปตามแผนที่วางไว้ ที่จัดการประลองครั้งนี้คือลานทะเลเหนือ เห็นได้ชัดว่าสำนักศึกษาเปยชาง มองว่างานประลองระหว่างสำนักครั้งนี้มีความสำคัญ ทั้งหมดนี้เกี่ยวข้องกับชื่อเสียงเกียรติยศของสำนัก สำหรับสำนักศึกษาที่ยืนยงมานาน ชื่อเสียงเกียรติยศเป็นเรื่องสำคัญ สำหรับการประลอง เรียกแบบไม่เป็นทางการว่าสถานที่สาธารณะสร้างความอับอาย ถ้าสำนักศึกษาเปยชางไม่สามารถปกป้องสถานที่นี้ได้ ก็จะส่งผลเสียต่อชื่อเสียงเกียรติยศของสำนักศึกษาเปยชางไม่น้อย หลังจากการประกาศการประลองระหว่างสำนัก ศิษย์สำนักศึกษาเปยชางมีท่าทีเคร่งเครียดและจริงจัง นี่เป็นเพราะพวกเขารับรู้ว่าพวกศิษย์สำนักศึกษาไทติงกำลังใกล้เข้ามาศิษย์เหล่านั้นดูเหมือนจะผ่านการคัดกรองและคัดเลือกที่เข้มงวดไม่มีใครรับมือได้ง่ายๆศึกนี้จะดำเนินต่อเนื่องสามวันเต็มในวันแรกทั้งสองฝ่ายส่งจอมยุทธออกไปแต่ไม่มีใครเหนือกว่าใคร ศิษย์ที่โดดเด่นและมีชื่อในทำเนียบมหาเทวะได้รับชัยชนะบางส่วนเช่นเดียวกับบางส่วนที่พ่ายแพ้เมื่อนับภาพรวมกับสถานการณ์ที่กล่าวไว้ก็เสมอตัวแต่ผลลัพธ์นี้ก็ทำให้จอมยุทธจากศิษย์สำนักศึกษาเป่ยชางต้องถอนคำบ่นและคำสบประมาทเนื่องจากสำนักศึกษาไถติงนั้นเตรียมตัวมาเป็นอย่างดีบวกกับเซินช่างเซิงและหลี่เฉียนทงนั้นกำลังออกภาคสนามในภารกิจล่าสังหารมั่วหลงจือเห็นชัดว่าพวกเขากลับมาไม่ทันแน่นอนยิ่งกว่านั้นมู่เฉินที่มีชื่อเสียงยิ่งใหญ่และก้าวสู่อันดับสามของทำเนียบมหาเทวะก็เก็บตัวอย่างลึกลับมาเป็นเดือนโดยไม่มีใครรู้ว่าเขาอยู่ที่ไหน เมื่อจอมยุทธทรงพลังทั้งสามไม่อยู่หากพวกเขายังคงประมาทการเอาชนะในการประลองครั้งนี้คงเป็นเรื่องยากแน่ ดังนั้นในวันที่สองสิบศิษย์อันดับแรกของทำเนียบมหาเทวะของสำนักศึกษาเป่ยชางได้แก่เหอเหย่า ซูเสียน ชื่อห่วงเจ้าฉิงซานและคนอื่นก็ออกมาด้วยการรวมตัวนี้สำนักศึกษาก็เลยคว้าชัยชนะไปได้อย่างล้นหลามข่มความคึกเขิมของสำนักศึกษาไถติงลงได้ทว่าการข่มกันแบบนี้ก็คงอยู่แค่วันเดียวในวันที่สามสำนักศึกษาไถติงไม่ได้ส่งศิษย์ฝีมือโดดเด่นออกมาที่จริงพวกเขาส่งออกมาคนเดียว คนผู้นี้เริ่มจากการท้าประลองลำดับเก้าของทำเนียบมหาเทวะในช่วงสั้นๆของวันภายใต้สายตาหวาดผวานับไม่ถ้วนศิษย์สำนักศึกษาเป่ยชางเขาก็ชนะมู่เฟิ่งหยางชื่อข่วงเจ้าฉิงซานสู้เสียนและศิษย์ฝีมือยอดเยี่ยมของสำนักศึกษาได้สำเร็จ ทั่วทั้งสำนักศึกษาเป่ยชางเกิดความปั่นป่วนจากเรื่องนี้และมากกว่าครึ่งของสิบอันดับแรกของทำเนียบมหาเทวะที่ขึ้นประลองถูกชายคนนี้จัดการยิ่งกว่านั้นการต่อสู้ชายคนนี้ยังดุดันและโหดร้ายดูเหมือนศิษย์สำนักศึกษาเป่ยชางที่แพ้ทุกคนจะได้รับบาดเจ็บสาหัสวิธีการรุนแรงและโหดร้ายแบบนี้สร้างความโกรธแค้นให้กับศิษย์สำนักศึกษาเป่ยชางจำนวนมากทว่าพวกเขาก็ไม่มีทางที่จะสู้กับพลังชายคนนี้ได้พวกเขาจึงได้แต่ฝากความหวังไว้บนบ่าของเหอเหย่าที่ไม่แพ้ทว่าสุดท้ายความหวังสุดท้ายก็โดนทำลาย เหอเหย่ารับมือคู่ต่อสู้ได้โดยใช้ทักษะทั้งหมดทว่าเมื่อเขาพลาดไปครั้งเดียวก็กลายเป็นฝ่ายพ่ายแพ้อย่างน่าเสียดายยามนี้ศิษย์อันดับแรกบนทำเนียบมหาเทวะถูกสอยร่วงหมดเสียงของฝั่งศิษย์สำนักศึกษาเป่ยชางเงียบไม่มีใครคิดเลยว่าจะเกิดสถานการณ์แบบนี้ขึ้นในการประลองครั้งนี้กลับกันบรรยากาศของฝั่งศิษย์สำนักศึกษาไถติงกำฮึกเหิมศิษย์บางคนต่างส่งสายตาดูถูกเย้ยหยันมองศิษย์สำนักศึกษาเป่ยชางในใจพวกเขาเชื่อว่าสำนักศึกษาไถติงเหนือกว่าสำนักศึกษาเป่ยชางในด้านพลังเพียงพอแล้วจะขึ้นแทนที่สำนักศึกษาเป่ยชางเพื่อเป็นหนึ่งในห้ายอดสำนักหลังจากการต่อสู้ครั้งนี้ศิษย์สำนักศึกษาเป่ยชางทุกคนได้รู้จักจอมโหดที่สามารถกวาดล้างสิบอันดับแรกของทำเนียบมหาเทวะได้ ชายคนนี้มีชื่อว่าหลิวเจิ้งพรสวรรค์เขาน่าอัศจรรย์นอกจากนี้สิ่งที่ทำให้ผู้คนรู้สึกตกใจและประหลาดใจก็คือเขาเคยมาคัดเลือกเข้าเป็นลูกศิษย์ของสำนักศึกษาเป่ยชางแต่ในที่สุดก็ไม่ผ่านการประเมินหลังจากต้องออกไปเขาเลือกเข้าที่สำนักศึกษาไทติงชายหนุ่มที่ไม่ได้ถูกเลือกก็ปรากฏตัวอีกครั้งในสำนักศึกษาเป่ยชางนี่เป็นสถานการณ์ที่คาดไม่ถึงจริงๆเรื่องตลกลายนี้สร้างความปวดแสบปวดร้อนในใจศิษย์สำนักศึกษาเป่ยชางทุกคน ไม่แปลกใจเลยทำไมคนคนนี้ถึงโหดเหี้ยมเมื่อลงมือเขาใช้เรื่องนี้เป็นการแก้แค้นสำนักศึกษาเป่ยชางพวกเขามีตาหามีแวว ศิษย์สำนักศึกษาเป่ยชางรู้สึกแค้นใจการตัดสินแบบนี้อาจไม่ใช่เรื่องยุติธรรมเพราะต้องอาศัยพลังและโชคร่วมด้วยแม้ว่าหลิวเจิ้นจะมีพรสวรรค์แต่สิ่งที่เขาขาดคือโชคเมื่อพูดถึงเรื่องนี้ก็ไม่มีใครตำหนิได้ทว่าจากความโหดร้ายในการโจมตีแสดงให้เห็นถึงความอัดอั้นตันใจของเขาด้วยความเครียดแค้นศิษย์สำนักศึกษาเป่ยชางพยายามค้นหาจอมยุทธที่ยังไม่ได้แสดงฝีมือทว่าพวกเขาพบว่านอกจากเซินช่างเซิงกบรีเฉียนทงและมู่เฉินที่หายไปก็เหมือนจะไม่มีศิษย์คนไหนที่แข็งแกร่งกว่าเหอเหย่า ผลลัพธ์นี้ทำให้พวกเขาน้ำตาตกในหรือว่างานประลองระหว่างสำนักครั้งนี้จะจบลงด้วยผลสรุปน่าหดหู่ถ้าเกิดขึ้นแบบนั้นจริงเมื่อไรที่สำนักศึกษาไถติงกลับไปพวกเขาต้องประกาศเรื่องนี้อย่างโจ่งแจ้งถึงตอนนั้นชื่อเสียงเกียรติยศของสำนักศึกษาเป่ยชางจะได้รับผลกระทบสิ่งนี้อาจส่งผลกระทบต่ออันดับของพวกเขาในภาคเบญจภาคี ทว่าความหวังก็ไม่ได้หมดลงขณะศิษย์สำนักศึกษาเป่ยชางกำลังน้ำตาตกในซูเสียนเสนอชื่อจอมยุทธคนหนึ่งที่ทุกคนเห็นพ้องต้องกัน จอมยุทธคนเดียวในสิบอันดับแรกนอกจากมู่เฉินและอีกสองคนที่ยังไม่ได้ประลองนั่นก็คือลั่วรี่ลานทะเลเหนือ ตอนนี้ลานประลองที่ร้างผู้คนหลังจากสิ้นสุดศึกปฏิยุทธ์ก็เป็นจุดสนใจผู้คนจำนวนนับไม่ถ้วนอีกครั้งหลังจากการประลองระหว่างสำนักที่มาถึง และความสนใจนั้นได้รับก็ร้อนแรงและท่วมท้นยิ่งกว่าศึกปฏิยุทธ์นี่เป็นเพราะทั้งสำนักศึกษาเป่ยชางมารวมตัวอยู่ที่นี่เพื่อเผชิญหน้ากับศัตรูต่างสำนัก สำนักศึกษาไถติ่งพากันเชิดหน้างานนี้ถ้าพวกเขาไม่สามารถกู้หน้าคืนจากการต่อสู้ได้ก็จะกลายเป็นเป้าหัวเราะของภาคเบญจภาคีและได้รับการเยาะเย้ยจากทุกคน นี่ไม่ใช่สิ่งที่สำนักศึกษาเป่ยชางที่ภาคภูมิใจในตนเองจะสามารถทนรับได้ ทะเลมนุษย์แผ่กว้างทั่วลานกว้างใหญ่ไพศาลมากกว่าเก้าส่วนของศิษย์จากสำนักศึกษาเป่ยชางเฉพาะที่มุมทางทิศตะวันตกเฉียงเหนือเท่านั้นที่ดูไม่กลมกลืนกันพวกเขาคือศิษย์สำนักศึกษาไถติ่งพวกเขาสวมชุดสีเขียวทั้งชายหญิงทว่าคนส่วนใหญ่กำลังกอดอกพร้อมกระตุกรอยยิ้มเมื่อมองกลุ่มคนมหาศาลของสำนักศึกษาเป่ยชาง มีคนมากกว่าแล้วไงพวกเจ้าก็ยังไม่สามารถเอาชนะศิษย์พี่หลิวเจิ้นได้อยู่ดีในงานประลองระหว่างสำนักครั้งนี้สำนักศึกษาไถติ่งจะเหยียบหน้าสำนักศึกษาเป่ยชางของพวกเจ้าให้ได้ ถ้าพวกเขาสามารถก้าวข้ามสำนักศึกษาเป่ยชางและมีผลงานโดดเด่นในศึกเบญจภาคีที่จะเกิดขึ้นอีกครึ่งปีต่อมาละก็เป็นไปได้ที่สำนักศึกษาไถติ่งจะเข้าแทนที่สำนักศึกษาเป่ยชางศิษย์พี่หลิวเจิ้นสู้ตายเพื่อสำนักศึกษาไถติ่งให้ได้ชัยชนะนะถึงตอนนั้นมาดูกันว่าพวกเขายังมีคำพูดอะไรอีกไหมเฮ้อพวกศิษย์สำนักศึกษาเป่ยชางไม่ยอมรับความพ่ายแพ้เอาแต่บอกว่าศิษย์ที่แข็งแกร่งสุดไม่อยู่ศิษย์พี่หลิวเจิ้งสู้มาตั้งแต่เมื่อวานจนถึงตอนนี้ดังนั้นพวกที่เรียกว่าสิบอันดับแรกทำเนียบมหาเทวะไม่เรียกว่าไร้ประโยชน์หรอกหรือถูกแล้วต่อให้สามอันดับแรกอยู่ที่นี่ศิษย์พี่หลิวเจิ้งก็จัดการจนวิ่งหนีหางจุกตูดอย่างที่เคยเป็นฮ่าฮ่าท่าทางเยาะเย้ยและเสียงหัวเราะดังลั่นจากกลุ่มศิษย์สำนักไถติ่ง ซึ่งจุดประกายความโกรธให้กับเหล่าบรรดาศิษย์สำนักศึกษาเป่ยชางนับตั้งแต่การปรากฏตัวของหลิวเจิ้งท่าทีพวกเขาก็โอหังยิ่งขึ้นแต่เนื่องจากผลการประลองที่ย่ำแย่ แม้ว่าศิษย์สำนักศึกษาเป่ยชางจะมีไฟสุมอกพวกเขาก็ไม่สามารถปลดปล่อยออกมาได้สิ่งเดียวทำได้คือดวงตาที่ลุกเป็นไฟ บนลานประลองเบื้องหน้ามีชายหนุ่มในชุดสีเขียวยืนอยู่พร้อมกอดอก แผ่นหลังนั้นเหยียดตรงเขามองเหล่าบรรดาศิษย์สำนักศึกษาเป่ยชางด้วยดวงตาไม่สนใจรอยยิ้มก็เริ่มปรากฏนี่หรือสำนักศึกษาที่ข้าเคยใฝ่ฝันจะเข้าดูท่าจะไม่ยิ่งใหญ่เหมือนกับที่ข้าฝันเอาไว้ เขาอยากให้สำนักศึกษาเป่ยชางได้รู้ว่าการสูญเสียเขาหลิวเจิ้งไปเป็นการบอกว่าพวกเขาตาบอดขนาดไหนแถวหน้าสุดของศิษย์สำนักศึกษาเป่ยชางเป็นจุดรวมตัวของศิษย์ชั้นสูงในหมู่ศิษย์ด้วยกันเหอเหย่าซูเสียนชื่อข่วงและพวกตัวเก่ารุ่นใหม่อย่างเจ้าฉิงซานก็รวมอยู่ที่นี่ตอนนี้สีหน้าแต่ละคนดูไม่จืด ซูเสียนเจ้าส่งคนไปบอกรั่วรี่แล้วหรือยังนางจะมาไหม ชื่อข่วงถามขึ้น นอกจากเซินช่างเสิงรีเฉียนทงแล้วมู่เฉินที่หายตัวไปอย่างลึกลับกว่าหนึ่งเดือนสิบอันดับแรกของทำเนียบมหาเทวะตอนนี้ก็มีเพียงรั่วรี่คนเดียวที่ยังไม่ได้ประลอง ข้าส่งข้อความไปแล้วแม้รั่วรี่จะไม่ชอบการต่อสู้กับคนอื่นเท่าไหร่เรื่องนี้ถือว่าเป็นหน้าเป็นตาของสำนักศึกษาเป่ยชางนางต้องมาแน่ นางมาแล้วจะมีประโยชน์อะไรพลังของหลิวเจิ้นนั้นอยู่ที่ระดับธงเทียนขั้นต้นเขาไม่อ่อนแอกว่ารีเฉียนทงเลยต่อให้ไม่พูดถึงลั่วลี่แม้ว่ามู่เฉินจะมาข้าคิดว่าเขาไม่สามารถได้รับชัยชนะเรื่องนี้ไม่เป็นการเปรียบเทียบที่สมกันแล้วหรือ หลังจากเกิดเรื่องเหอเหยาก็รักษาท่าทีห่างจากมู่เฉินยิ่งรัวรีมีความสัมพันธ์กับมู่เฉินเขารู้ดีว่าสถานการณ์ตอนนี้เป็นแบบไหนแต่เขาเองก็อดจะพูดไม่ได้ ซูเสียนเลยบอกว่าถ้าเจ้าคิดว่าตัวเองไหวเราจะปล่อยให้เจ้าสู้ต่อ พอได้ยินคำพูดนางเหอยาวเองนิ่ง เขาในกัดฟันแม้เขาจะอยู่ในขั้นตอนสุดท้ายก่อนบรรลุขุมพลังธงเทียนเขายังไม่สามารถก้าวผ่านขั้นตอนนี้ไปได้ไม่เช่นนั้นเขาคงเอาชนะหลิวเจิ้นไปได้แล้ว ความเงียบปกคลุมพวกเขาขณะใบหน้าบูดบึ้งพวกสำนักศึกษาไถติงรู้จังหวะในการท้าประลองเซินช่างเสิงกรีเฉียนทงพึ่งออกจากสำนักขณะมู่เฉินหายตัวพวกเขาเลือกเวลาที่จะส่งเทียบท้าประลองมาทำให้พวกเขาไม่ทันได้เตรียมตัวและป้องกันตัวเองได้ทันท่วงที ขณะสายตาท้าทายและโมโหของศิษย์สองสำนักปะทะกัน ที่นั่งยกสูงสองที่นั่งบนตำแหน่งประธานของลานทะเลเหนือแม้บรรยากาศจะไม่ถึงระดับศิษย์ก็นับว่าดุเดือดพอสมควรเห็นชัดว่าตรงนั้นก็ไม่มีความเป็นมิตรฮ่าฮ่าท่านไถชางดูเหมือนสำนักศึกษาไถติงของเราจะมาในช่วงเวลาโชคร้ายของเจ้าสินะพรสวรรค์ของเจ้าหนุ่มหลิวเจิ้งนั้นสูงส่งแต่เขาเองก็ยิงยโสเหลือเกินเดิมทีข้าอยากให้เขาปะทะกับศิษย์มากฝีมือของสำนักศึกษาไปชางและพึ่งพาพวกเขาข่มความโอหังนี้ให้บ้าง เจ้าล้อเล่นแล้วท่านเฟยชิงชงนี่ก็แค่การประลองเล็กน้อยเพื่อวัดระดับพลังฝีมือในเมื่อทำการเปรียบเทียบเพื่อค้นหาจุดอ่อนของคนหนึ่งก็เพียงพอแล้วทำไมต้องกังวลเกี่ยวกับการเปรียบเทียบคนอื่นกันอีกล่ะชายร่างท้วมท่าทางคล้ายกับพ่อขาคืออาจารย์ใหญ่แห่งสำนักศึกษาไถติ่งชื่อว่าเฟยชิงชงแม้รูปลักษณ์จะไม่น่าเกรงขามแต่ก็เป็นจอมยุทธมากฝีมือสูงสุดในทวีปไถติ่งไม่อย่างนั้นเขาก็คงไม่สามารถขึ้นดำรงตำแหน่งอาจารย์ใหญ่ของสำนักได้ดังนั้นใครก็ตามที่ประมาทเขาจากรูปลักษณ์ภายนอกมักจะถูกฆ่าด้วยกระบวนท่าเดียวโดยไม่ทันตั้งตัว ท่านไถชางอดทนดีจริงๆเฟยชิงชงพูดขึ้นดูเหมือนสำนักศึกษาไถติงจะได้เปรียบแบบไม่ยุติธรรมในการประลองนี้ท่านไถชางวางใจเมื่อข้ากลับไปจะสั่งสอนเจ้าเด็กพวกนี้ให้หุบปากเงียบๆซะบ้างฮ่าฮ่ารอยยิ้มบนใบหน้าไถชางตอนนี้ไม่มีความอบอุ่นมีแต่ความแค้นเคือง มีเพียงผู้อาวุโสที่นั่งด้านข้างที่หน้านิ้วคิ้วขมวดคนพวกนี้คือหัวหน้าหอคุมกฎมั่วโยริมฝีปากเขากระตุกพร้อมกับเสียงเนี่ยดังขึ้นท่านอาจารย์ใหญ่ข้าส่งข่าวให้กับมังกรทะเลเหนือแล้วแต่ว่ายังไม่มีการตอบกลับใดๆและข้าไม่รู้ว่ามู่เฉินจะปรากฏตัวเมื่อไหร่ด้วยพอได้ยินแบบนั้นไถชางเองเข้าใจท่านไถชางสำนักศึกษาเปยชางของเจ้ายังมีศิษย์คนอื่นที่ต้องการประลองอีกหรือไม่ถ้าไม่จังหวะที่เขาจะพูดต่อนั้นก็ปรากฏลำแสงสายหนึ่งมาจากทิศเหนือราวกับหงส์ที่สง่างามปรากฏบนลานทะเลเหนือนั้น รัศมีเจิดจ้าหายไปเพื่อเห็นร่างหญิงสาวคนหนึ่งสวมชุดสีดำขณะผมสีเงินนั้นปลิวสยายใบหน้างดงามนางมาพร้อมกับรัศมีเฉพาะตัวที่ทำให้นางราวกับหลุดพ้นจากโรคปรากฏตัวต่อหน้าทุกคนเสียงดังไปทั่วลานประลองนั้นไม่ว่าจะเป็นสำนักศึกษาเป่ยชางหรือสำนักศึกษาไถติ่งแววตกตะลึงปรากฏนางมาแล้วพอเห็นภาพนั้นแรงสั่นสะเทือนในดวงตาของซูเสียนก็ปรากฏอะไรกันไม่มีสิทธิ์สำนักศึกษาเป่ยชางที่ยังประลองแล้วใช่ไหมข้ารอมานานเพื่อแม่นางคนหนึ่งเนี่ยนะ หลิวเจิ้งพูด พอรั่วรี่ปรากฏตัวเขาเองก็หัวเราะดวงตากระจ่างใสของรั่วรี่นั้นมองหลิวเจิ้นทว่านางไม่ได้พูดอะไร เพียงยกมือขึ้นและจับที่กระบี่ รั่วรี่ลำดับสิบของทำเนียบมหาเทวะขอคำชี้แนะด้วย เสียงนางดังขึ้น ที่สิบงั้นหรือแม้แต่ที่สี่อย่างเหอเหย่ายังพ่ายแพ้ด้วยน้ำมือศิษย์พี่หลิวเจิ้นเลยแล้วนางจะทำอะไรได้ เวลาเดียวกันศิษย์สำนักศึกษาไถติงเริ่มคืนสติก่อนจะถกเถียงและพูดขึ้นมา ขณะศิษย์สำนักศึกษาไถติงกำลังถกเถียงกันนั้น สายตาคู่หนึ่งพุ่งมาจากในกลุ่ม ในที่สุดก็บรรจบอยู่ที่ร่างหญิงสาวสะสวยที่มีบุคลิกโดดเด่น ดูเหมือนจะมีรอยยิ้มที่แปลกประหลาดอัดแน่นอยู่ในนั้นรั่วรี่เจ้าอยู่ที่นี่จริงๆด้วยภายในลานประลองนั้นหลิวเจิ้งจ้องมองรั่วรี่ที่ยืนอยู่ไม่ไกลข้าไม่ใช่คนรู้วิธีการแสดงความเมตตาอย่าคิดว่าข้าจะออมมือให้เพราะเห็นว่าเจ้าสวยดังนั้นถ้าไม่อยากทำให้หน้านวลของเจ้าต้องเสียโฉมก็ควรถอยออกไปตอนนี้รั่วรี่กับยิ้มชี้แนะด้วยพอได้ยินคำตอบนางหลิวเจิ้นก็มีสีหน้าเย็นชาลงหลายส่วน เขาเนี่ยเริ่มเกรี้ยวกราดทันใดนั้นคือหลิงไร้ขอบเขตก็ปรากฏออกมาแรงกดดันน่ากลัวปกคลุมไปทั่วคุมพลังธงเทียนขั้นต้น สีหน้าศิษย์สำนักศึกษาเปยช่างเปลี่ยนไปหลิวเจิ้นดุร้ายและโหดเหี้ยมทว่าพลังก็กดขี่อยู่พอสมควรซูเสียนเหอเหย่ากับคนอื่นก็มองการประลองแม้ว่าพวกเขาจะไม่เคยเห็นลั่วรี่แสดงฝีมือแต่นางร่วมมือกับมู่เฉินฆ่านักรบคลื่นหลิงระดับราชันเมื่อคิดแบบนี้พลังนางต้องไม่น่ายิ่งหย่อนไปกว่ามู่เฉินแน่นอนโดยปกติแล้วพวกเขาไม่สามารถระบุได้ว่ารั่วรี่แข็งแกร่งระดับไหนต้องรอนางลงมือเท่านั้นหวังว่านางจะปกปิดพลังเอาไว้เหมือนกัน ซูเซียนคิดทักษะหลิวเจิ้นนั้นหนักหน่วงยิ่งนักหากเขาทำลายรั่วรี่ถึงตอนนั้นเมื่อมู่เฉินมาถึงไม่มีใครรู้ว่าเขาจะคุ้มข้างระดับไหนตอนนี้นางได้แต่หวังว่าพลังรั่วรี่จะสามารถทำให้ทุกคนประหลาดใจได้ทวงทาองอาจยืนในลานประลองนั้นคือหลิงไร้ขอบเขตก็กวาดออกมาจากร่างหลิวเจิ้นเขามองรั่วรี่พร้อมกับยิ้ม เมื่อไรที่เขาเอาชนะคู่ต่อสู้คนสุดท้ายได้สำนักศึกษาเป่ยชางคงไม่มีคำพูดเหลืออยู่อีกแล้วใช่ไหม สำนักศึกษาเป่ยชางก็ไม่เท่าไหร่นี่ รอยยิ้มเย้ยหยันปรากฏในเมื่อข้าไม่ได้พบกับจอมยุทธสามอันดับแรกของทำเนียบมหาเทวะข้าก็จะก้าวข้ามพวกมันทีละคนเมื่อศึกเบญจภาคีอีกครึ่งปีให้หลังพอได้ยินคำพูดนั้นความเยือกเย็นปรากฏในดวงตารั่วรี่นางมองหลิวเจิ้นมือของนางกุมกระบี่รั่วเซินอึดใจต่อมาทุกคนรู้สึกถึงคลื่นพลังที่น่ากลัว ความหนาแน่นและความแข็งแกร่งของคลื่นพลังเทียบเท่ากับระดับธงเทียน ดวงตาของศิษย์สำนักศึกษาเป่ยชางนับไม่ถ้วนเริ่มเบิกกว้าง ไม่มีใครคิดเลยว่านอกจากเซินช่างเสิงกับรีเฉียนทงลัวรีจะน่ากลัวขนาดนี้นางปกปิดพลังไว้อย่างแนบเนียนกว่ามู่เฉินซะอีก ทว่ารัวรีไม่ได้สนใจสายตานั้นนางมองหลิวเจิ้นเสียงนั้นกลับดังขึ้นเพื่อจัดการให้จบสิ้นโดยเร็วข้าจะใช้เพลงกระบี่เดียวเท่านั้น คืนกระบี่ไร้ขอบเขตปรากฏออกมาโอเคเจอกันหน้าคลิปหน้าบ๊ายบายไปแล้วครับ